ครูดีสีย่อมติดถึงศิษย์ด้วย ศิษย์ดีช่วยเชิดครูชูศักดิ์ศรี ครูชูศิษย์เพราะว่าคิดให้ศิษย์ดี ศิษย์ชูครูเป็นผู้มีกตัญญู สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวัชราคุ้มบัว ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา ตลอดระยะเวลาใน 38 ปีที่ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่ครู ดิฉันถือว่าโชคดีมากที่มีโอกาสปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียนที่มีขนาดแตกต่างกันนะคะ ทั้งโรงเรียนขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่พิเศษ ทำให้ตัวดิฉันเองจะต้องมีการปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะการทำงานในสถานที่ที่แตกต่างกันนั้น ต้องทำตามบริบทของโรงเรียนนั่นเองนะคะ แต่หัวใจสำคัญในการทำงานก็คือ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ขอให้มีความเข้าใจ มีความตั้งใจ มีความเสียสละ อดทน เอาใจใส่งานที่ทำนะคะทำไปจนให้ถึงจุดหมายปลายทาง ที่เราตั้งเอาไว้จนประสบผลสำเร็จ ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเด็ก ส่งเสริมศักยภาพของเด็กๆ ซึ่งเป็นเยาวชนของชาตินั่นเอง ให้เป็นคนดี คนเก่ง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และในอนาคตข้างหน้า พวกเขาเหล่านี้ก็จะสามารถพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าในลำดับต่อไปนะคะ ดิฉันขอฝากข้อคิดสำหรับคุณครูรุ่นใหม่นะคะว่า การทำงานทุกอย่างต้องมีสติรอบคอบนะคะ ถ้าท่านอยากได้ลูกศิษย์เป็นอย่างไร ตัวท่านเองก็จะต้องทำเป็นแบบอย่างที่ดีต่อลูกศิษย์นะคะ ดังคำที่กล่าวไว้ว่า ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน สวัสดีค่ะ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคง แล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้ค้นหา สู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ